KAIVERAVICHครับผม แกะกล่อง unboxing นะครับ นานๆมาทีนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ช้อปปิ้งนะครับผมนี่อันนี้ซื้อมาใช้เองนะครับผม ไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่ใดๆนะครับ Reebok เรามาดูกล่องก่อนนะครับ Reebok เป็นกล่องแดง โอ้ตรงนี้เขามีอะไรไม่รู้เนี่ยปกติไม่ค่อยเห็นในรองเท้านะ Comfort Foot Base นี่ โอ้โห Reebok Smash Edge ใช่ไหม Edge H Unisex ก็คือใส่ได้ทั้ง ผู้หญิงผู้ชายนะครับ ไทของเขาจะเป็นเทนนิสนะ เขาบอกว่ามันเป็นรองเท้าเทนนิสอะ แต่ผมว่าเป็นรองเท้าแฟชั่นมากกว่า เดี๋ยวดูกันว่ามันเป็นตัวไหนนะครับ ผลิตจากเวียดนาม นี่ผู้ชายจะเป็นเบอร์ 11 นะครับ ผู้หญิงจะเป็น 12.5 นะครับ เบอร์ UK เป็น 10 นะEU เป็น 44.5 นะครับ ยาวที่ 29 เซนนะ ความยาว 290 มิลอ่ะโอเค ใครที่ ซื้อรองเท้าก็ส่วนมากดูเซนเป็นหลักแล้วกันนะครับ เพราะว่าบางทีเบอร์ UK US อะไรมันไม่เหมือนกันนะ กล่องไม่มีแล้วละ ข้างล่างก็เป็น แท็กเตือนอะไรนิดหน่อยนะครับผม ไปเปิดดูเลยดีกว่าข้างใน ข้างในไม่มีแผ่นอะไรนะครับ ก็มีรองเท้าอยู่หนึ่งคู่ห่อมาในกระดาษ นะอันนี้ก็หมดละไป ห่อกระดาษอ่อนสีขาวมานะครับ นี่ เขาบอกว่ามันเป็นทรงเทนนิสแต่ผมว่าบ้านเราก็คงใส่เป็น เขาเรียกอะไรอะ ใส่เป็นแฟชั่นแหละ sneaker เนาะ โอ้นี่เขามี tag อันนี้ด้วยอ่ะ นี่เข้าท่าดีสวยดี บอกว่าเป็น Comfort Base ก็คือแบบประมาณว่าพื้น ข้างในอ่ะ มันจะทำให้สบายนุ่มสบายเท้านะครับผม ดูเหมือนพวกฟองน้ำอัดเลย โอเค มีป้ายมาให้แบบนี้นะครับ ติดมาด้วยเชือกนะ ตรงนี้เป็นเชือกนะ เดี๋ยวเรามาดูทรงฝั่งนู้นดีกว่า เพราะว่าอันนี้มันมีแท็กมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนี้เป็นรองเท้าข้างขวานะครับ เจาะรูมาเฉยๆไม่มีโลหะ หรือว่าตาไก่อะไรให้นะ1 2 3 4 5 6 6 รูนะครับ รองเท้าเป็นหนังเทียม หนังเทียมแหละ พื้นเป็น คิดว่าน่าจะยางเลยนะครับ ยาง กับหนังเทียม สีขาวไม่ได้ขาวมากนะครับ ขาว ขาวตุ่นๆหน่อย ในกล้องอาจจะดูว่ามันขาวชัดเจนนะครับ ข้างหน้าเป็นกันชน เป็นหนังกลับ ออกสีเทาๆนะครับผม หนังกลับออกสีเทาๆ ข้างหลังเป็นอันนี้ไม่ได้ปักนะ เป็นสกรีนลาย Reebok นะครับ ข้างเท้าด้านนอกด้านในลายเหมือนกันนะครับอ๋อข้างในไม่มีคำว่า Reebok นะ ข้างนอกจะมีคำว่า Reebok นี่เป็นตัวสกรีนนะครับผม นี่เลย ตรงลิ้นเป็นลิ้นหนานะครับแล้วก็ จะมีป้าย อันนี้น่าจะเป็นปักนะ ตรงนี้เป็นป้ายผ้าเหมือนพัดลม แล้วก็ปักนะครับ Reebok Reebok เชือกแบน เชือกแบนเชือกแบน ฮึบ อุ้ย ยัดมาด้วยกระดาษ มาดูนะครับว่าข้างในพื้นรองเท้ามันถอดได้ไหมเนี่ย เพราะมันเป็นซีรีส์ราคาถูกมันอาจจะไม่ถอดไม่ได้นะครับ อ๋อใช่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นตัวแบบราคาไม่ได้แพงมาก insole มันจะถอดไม่ได้มันจะแปะมานะครับผมอย่าไปแงะมันนะมันแงะ ข้างๆแงะได้แต่ว่าอย่าไปออกเลยมันเสีย มันก็จะเป็นเทคโนโลยีของเขานะครับเนี่ยอะไร comfort อะไรสักอย่างเนี่ย ข้างในเป็นพื้นสีขาวอย่างนี้เลยนะครับ เขาเรียกอะไรอะตรง ข้อเท้านะมันจะมี นวมอยู่นะครับนิดนึงไว้ล็อกข้อเท้านะครับ ก็ส่งจะเป็น ประมาณนี้นะครับผมว่าเป็นเหมาะสำหรับใส่แฟชั่นนะครับออก วินเทจวินเทจนิดนึงนะครับผมแนวนี้น่าจะ ช่วงนี้อาจจะกลับมาฮิตนะครับในปี68 2025ละกันอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับ unbox ไม่ได้ unbox นานเลยไม่ค่อยได้ซื้อของมาใช้นะครับผม นี่สวยงาม ตามท้องเรื่อง สนนราคา เต็มมันก็หลักพันนะครับพันต้นๆนะ ก็แล้วแต่ว่า เพื่อนๆพี่ๆจะมีโค้ดอะไรก็ไปจิ้มเอากันได้นะครับผม ชี้เป้าไว้ให้ในลิงก์ครับ นะใส่ไว้ในนั่นนะหาเอาเองแล้วกันนะครับลิงก์ผมแปะไว้ให้ในคอมเมนต์มั่ง ในชื่อคลิปมั่งอะไรพวกนี้นะครับก็ ไปตามกันได้นะครับผม นี่ อ้อบอกก่อนอันนี้ซื้อในแอปส้มนะเพราะว่าถ้าใน ของ Super Sport จริงอาจจะไม่ได้โค้ดเยอะเท่าในแอปส้มนะครับแต่ก็เป็นส่งมาจากร้าน Super Sport นั่นแหละ โอเคเอาไปประมาณนี้นะครับสำหรับ unbox นะครับผม เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ